มองเธอแล้ว น่ารัก ทำไมฟันมือดำค่ะ เก็บฟางไหนลูก ไหนลูก ฟันหนูมาแล้วเหรอครับ เนี่ยน่ารักจังเลย ฟันแท้มาแล้วลูก เอ้ย ฟันน้ำนมมาแล้ว บิ๊กน้อยอ่ะ ดอกเขาก็แตก โอ้ ควายน้อย ควายน้อยลูกใจพ่อบิ๊กมงคล เวลายิ้มใส่กล้องตีลูก โอ้ยยิ้มหวานแท้พอ ยิ้มหวานแท้ ของขวัญปีนี้ค่ะ เด็กชายบิ๊กมงคล ของขวัญปีนี้คือหมาน้อยตัวนี้นะคะ บิ๊กมงคล ควันดีแฮง ลูบก้นหอย แม่เพิ่นหันหลังให้ลูกเลย อีหล่าอย่าทับลูกเด้อปรารถนา ความรักของคนกับควายค่ะ เอามาเลี้ยงแล้วแม่คงจะไม่กล้าขาย เอาเอานอนดีแท้ลูกแน่ยิ้มใส่กล้องนะ ยิ้มใส่กล้องนะ ลักออกเองกะเก่งปะนี่ โอ้ย ขดอำล่ำอยู่พี่น้อง แม่ลูกคู่นี้ก็น่าจับตามองจ้ะ เด็กน้อยรักมีลูก <laughs> ยิ้มบ่ลูก ฝากติดตามบิ๊กมงคล บิ๊ก บิ๊กน้อยด้วยนะคะ บิ๊กน้อย บิ๊กน้อยแห่งแสงดาวครับ เป็นลูกของพี่แม่สมปรารถนา กับพ่อบิ๊กมงคลครับ